สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสาม เมษายนถึง สิบสี่ พฤษภานะคะ ดิฉันครูเอปัทมพรจะมาเป็นตัวแทนของชาวราศีเมษจับไพ่ทำนายไพ่ทาโร่นะคะ โดยใช้พลังจิตและประสบการณ์ในการทำนายให้กับชาวราศีเมษในเรื่องของการเงินโชคลาภและตัวเลขนำโชคค่ะไพ่ถูกเปิดออกมาแล้วนะคะ ชาวราศีเมษคะ ท่านจะโชคดีในเรื่องของการเงินการทองจะได้หยิบจับเงินก้อนเงินเป็นกอบเป็นกำเลยทีเดียวเลยท่านมีโอกาสที่จะได้รับมรดกตกทอดนะคะซึ่งในเดือนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็นชาวราศีเมษผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ย จับได้ไพ่เศรษฐีนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนนี้เนี่ยถือได้ว่าชาวราศีเมษโดยทั่วไปนะคะท่านมีโอกาสที่จะร่ำรวยอาจจะได้รับมรดกตกทอดหรืออาจจะได้ ได้รับผลกำไรปันผลจากหุ้นหรืออะไรก็ตามดังด้านธุรกิจทำมาค้าขึ้น หรือโชคลาภนะคะท่านจะมีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนได้หยิบจับเงินทองนะคะซึ่งมากซึ่งน้อยเนี่ยก็แล้วแต่พื้นฐานดวงบุญบารมีของแต่ละคนที่สั่งสมมาด้วยนะคะท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินทองมีโอกาสที่จะได้เก็บหอมเงินทองนะคะเอ่อเรื่องของรายจ่ายต่างๆที่จะสิ้นเปลืองใช้จ่ายโดยไม่มีเหตุผลในเดือนนี้ของท่านก็ไม่ได้มีนะคะซึ่งหมายความว่าในเดือนนี้เนี่ยสภาพคล่องทางด้านการเงินของท่านเนี่ยค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะส่วนตัวเลขการเสี่ยงโชคเนี่ย ท่านท่านโชคดีในเรื่องของท่านได้รับมรดกหรือได้รับผลกำไรจากธุรกิจหรือการปันผลต่างๆแล้วเนี่ย ในเรื่องของการซื้อหวยถูกหวยอะไรประมาณนี้มันอาจจะไม่มีเข้ามานะคะแต่ถ้าท่านชอบนะคะตัวเลขเสี่ยงทายที่ทางไพ่ทาโร่ได้ให้ในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวราศีเมษคือเลขห้าเลขสี่และเลขเจ็ดค่ะก็ลองนำไปผสมผสมดูนะคะอาจจะเป็นสองตัวบ้างสามตัวบ้างนะคะหยิบจับลอตเตอรี่หรือซื้อ หวยดูนะคะเผื่อเสี่ยงโชคจะได้ เผื่อมีโอกาสได้รับรางวัลนะคะลองถ้าสำหรับคนที่ท่านไปซื้อนะคะท่านลองไปซื้อกับคนที่ ลักษณะเป็นเป็นเด็กนะคะเป็นเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะเป็นเด็กผู้ชายนะคะ ที่มีอายุน้อยกว่าหรือเป็นคนลักษณะแบบผอมๆแกล้นๆหน่อยนะคะคนลักษณะนี้แล้วอายุไม่มากท่านอาจจะมีโชคนะคะมีโชคกับคนลักษณะประมาณนี้ตามที่ดิฉันได้ทำนายมานะคะดวงชะตาของชาวราศีเมษเนี่ยเดือนนี้ค่อนข้างดีทีเดียวเลยนะคะได้มีโอกาสที่จะได้หยิบจับเงินก้อนได้รับผลกำไรได้รับมรดกหรือได้รับผลกำไรนะคะจากสิ่งที่ บุญบารมีของท่านได้ทำมาหรือจากการทำงานหนักจากการใช้ skill ทักษะความสามารถของท่านนะคะนั่นเองค่ะก็สำหรับคำทำนายนี้เป็นการทำนายโดยรวมนะคะโดยภาพรวมให้กับชาวราศีเมษเพราะฉะนั้นอาจจะตรงกับใครบ้างหรือไม่ตรงกับใครบ้างนะคะก็เดี๋ยวท่านก็ลองไปพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะถ้าตรงก็กลับมาคอมเมนต์ให้กำลังใจการกด subscribe กดติดตามให้กำลังใจกันด้วยนะคะจะได้มีกำลังใจทำคลิปดีๆมาให้กำลังใจการมอบพลังบวกๆให้กันแบบนี้ผ่านการทำนายโดยไพ่ทาโร่โดยใช้พลังจิตและประสบการณ์ค่ะวันนี้ครูเอปัทมพรธรรมรงค์ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ชาวราศีเมษโชคดีเฮงๆรวยๆนะคะสวัสดีค่ะ